โก๋อุ้มเล่นกลางแล้วตอนนี้
ครับ
ยืนคู่สารัชเลย
ครับ
และกลายเป็นว่าเนียนกริบแล้วก็เชื่อมกับแนวหลังได้ดีขึ้นบอลได้ดี
ครับ ครับ
บิวอัพเกมได้ดีพี่ธงมองว่าถาวรเลยไหมกลางธีราทร
ถาวร
คือธีราทรมันออกบอลเนี่ยโอ้โหจังหวะดีมาก
อืม
แล้วก็เวลาดึงเร็วดึงช้าเนี่ยคือต่างกับสารัชเนาะ
ยืดหยุ่น
แต่ว่าธีราทรเขาเวลาเขา attack บอลแล้วปึ้งเข้าไปแล้วมันพุ่งไปเร็วมาก
โก๋อุ้มเนี่ยเขาออกบอลเนี่ยเขาคิดเผื่อไปแล้วด้วยว่า
อืม
play เนี้ยช็อตเนี้ยแทงไปเนี่ย
เออ
มุ้ยก๊อฟวิ่งไปเนี่ยเล่นยังไง
อืม
โก๋อุ้มเล่นกลางแล้วตอนนี้
ครับ
ยืนคู่สารัชเลย
ครับ
และกลายเป็นว่าเนียนกริบเหมือนที่พี่ธงเคยพูดบอกว่าบุรีรัมย์เขาถูกเขามาเล่นแล้วก็ศาสลักก็เล่นแบ็คไปเล่นวิงไปว่าไป
อืม
ตอนนี้ดูเหมือนจะเล่นเข้ากับเจ้าตังสารัชแล้วก็เชื่อมกับแนวหลังได้ดีขึ้นบอลได้ดี
ครับ ครับ
บิวอัพเกมได้ดีพี่ธงมองว่าถาวรเลยไหมกลางธีราทร
ถาวร
ถาวรเลยนะ
ถาวรเลยถาวรถาวรแน่นอน
โอ้ยเอาเป็นว่าถ้าเปลี่ยนอะอย่างที่มาโน่ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าแล้วแต่ว่าต้องดูว่าเกมไหนจะใช้ยังไงผมบอกเลยว่าสถานการณ์ไม่มีทางเกิดขึ้นเหมือนเกมเมื่อวาน
ตามสถานการณ์ ไม่เปลี่ยน อืม
ที่จะเอาบอลกลับมาได้เวลาเสียแล้วกลับมาเร็วอะไรเงี้ยคือธีราทรมันออกบอลเนี่ยโอ้โหจังหวะดีมาก
อืม
แล้วก็เวลาดึงเร็วดึงช้าเนี่ยคือต่างกับสารัชเนาะ
ยืดหยุ่น
แต่ว่าธีราทรเขาเวลาเขา attack บอลแล้วปึ้งเข้าไปแล้วมันพุ่งไปเร็วมาก
สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่าง ชัดเจน ถ้าหลังจากนี้ไปดูใหม่นะให้ไปใส่ใจละเอียดในเรื่องของการจ่ายบอล
อืม
การจ่ายบอล จากหนึ่งคนไปสู่หนึ่งคนน่ะ มันต้องให้รายละเอียดว่าจ่ายบอลจากหนึ่งคนไปสู่หนึ่งคนเนี่ยจ่ายไปเพื่ออะไร
อืม
อุ้มเนี่ยชัดเจนจ่ายไปเพื่อ จ่ายไปทางด้านซ้ายเพื่อให้เขา control ไปทางด้านซ้าย
อืม
จ่ายไปทางด้านขวาเพื่อให้เขา control ไปทางด้านขวา จ่ายไปตรงกลางในลักษณะนี้ความเร็ว speed การเรียบกับพื้นขนาดนี้
อืม
มันมีความแตกต่างกับเด็กไทยทั่วไปก็คือเรื่องของการจ่ายไปเนี่ย ไปถึงเพื่อนแต่ไม่รู้หรอกไปถึงเพื่อนน่ะ
อืม แล้วยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อ
อืม
อืม
ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าว่าเอ้ย
อ๋อโอเค
ว่าเอ้ยมึงจ่ายไปตรงเนี้ยเพื่อให้เปลี่ยนทางการเล่น
อ่า
อ่ะไม่ได้คิดไว้ก่อนอ่ะแต่ถ้าคิดไว้ก่อนแต่ไม่ได้เลือกสิ่งที่มันถูกต้องถ้าจะให้เพื่อนเปลี่ยนทางจะเล่นจากซ้ายไปขวามึงต้องส่งตรงนี้ดีแล้วน้ำหนักเท่านี้พอ
อืม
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 ลองไปสังเกตดูเพิ่มเติม
อืมอืม
ในฟุตบอลบ้านเรานะครับแม้กระทั่งทีมชาติเกมเมื่อวานถ้าใครไปดูย้อนหลังก็จะมีช็อตแบบนี้ที่ เฮ้ยส่งระยะแค่5 เมตรไม่ต้องดอกขึ้นมาหัวเข่าก็ได้ต้องเสียเวลา control อะไรแบบนี้
อืม เสียจังหวะไป
อืม
อันนี้คือความแตกต่างที่ถ้าคนไม่ได้ใส่รายละเอียดที่เป็นโค้ชอาจจะมองไม่เห็นทีนี้ถ้าเราเป็นแฟนบอลเราลองจับตาดู
อืม เออ
มันจริงว่ะที่พี่ธงพูดแม่งจริงว่ะ พอเราจับตาดูแบบนี้บ่อยๆพูดกันบ่อยๆเนี่ยแล้วก็คอมเมนต์กันบ่อยๆเนี่ยเด็กมันจะได้ฝังอยู่ในหัวว่าเอ้ยแม่งแฟนบอลแม่งจับตาดูกูแล้วเว้ยการจ่ายบอลกูไม่ใช่ว่าคือหลายๆครั้งเนี่ยบอลไปถึงเพื่อนเนี่ยส่งมาเนี่ยระยะ10
อ่า
เมตรส่งมาเข้าที่ส่งมาที่หัวเข่าแม่งจับบอลกระดอนไป10
อืม
เมตร
อ่า
เราก็จะอยากจะสวนกับว่า แล้วมึงส่งทำส้น
เออ
<laughs>
ทำไมแบบมึงส่งมาดีๆก็ได้
เออใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เพราะสุดท้ายจะเสียก็คือทีมมึงเสีย
ใช่ อืมอืม
มึงก็ส่งให้มาดีๆสิถูกไหม
ครับ
แต่เรื่องนี้ถูกเพราะว่าในฐานะที่อย่างเราเตะบอลเนี่ยพี่เจ
ถูกไหมดำ
เล่นบางทีเพื่อนคิดเผื่อเรามาแล้วนะแล้วเราจะเล่นง่าย
เออ เออ
เพราะเนี่ยคือสิ่งที่พี่ธงพูดเลยอย่างโก๋อุ้มเนี่ยเขาออกบอลเนี่ยเขาคิดเผื่อไปแล้วด้วยว่า
อืม
play เนี้ยช็อตเนี้ยแทงไปเนี่ย
เออ
มุ้ยก๊อฟวิ่งไปเนี่ยเล่นยังไง
อืม
เข้าใจ
เขาอ่านถึงขั้นนั้นนะ
คือจะให้กับตัวในจังหวะนี้หรือว่าจะให้เผื่อ
ใช่
ซึ่งเมื่อวานมันไม่ใช่เพียงแค่ธีราทรคนเดียวนะกฤษดาก็สามารถทำกับธีราทรได้สารัชให้กับธีราทรได้
หลายคนหลายคนหลายคน ใช่ใช่ใช่
อืม
เอกนิษฐ์หนึ่งคนที่อันนี้ก็ต้องชื่นชมซึ่ง
อืม
อืม
ถ้าใครเคยด่าเอกนิษฐ์ผมก็บอกเลยนะว่าถ้าร่างกายเด็กมันดีเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ
มันกลับมาทำได้เหมือนเดิมแล้วคราวนี้
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งในความสำคัญคือที่ต้องชื่นชมธีราทรเนี่ยผมว่าธีราทรถ้าเขามั่นใจในใครแล้วเขาปั้นเนี่ย
อืม
เข้าใจความหมายใช่ไหมเขา
อืมอืม
อืม
เลือกที่จะให้บอลแล้วเขากล้าที่จะเล่นด้วยเนี่ย
ให้เล่นง่ายอ่ะ
มันทำให้เด็กอ่ะมันยก
อืม
ใช่ใช่
ระดับขึ้นมาอย่างเช่นกฤษดากาแมนก็ผ่านจากอาเซียนคัพมาแล้ววันนี้กฤษดากาแมนก็ดีอย่างเช่น ลูกที่เขาไหลย้อนกลับมาธีราทรอ่ะไหลให้น้องยิงเนี่ยหลายคนเลยอ่ะอย่างฉัตรมงคลเมื่อวานฉัตรมงคลไปเล่นกลาง
อืม อืม เออ
แทนธีราทรเหมือนกับว่าเขาก็พยายามแบบยืดหยุ่นแล้วสอนให้น้อง ได้ดูว่าจังหวะนี้มันทำยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเองเข้าไปแล้วเวลาพี่จะมา
อืม
cover แทนเองอ่ะพี่ทำยังไงอะไรเงี้ยคืออันนี้น่าชื่นชม
อ่าแล้วจะทำยังไงอืม แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติ เป็นธีราทรกับสารัชทีนี้วีระเทพอ่ะ เออเอาไงหรือว่าต้องถอยไปเซนเตอร์
ไม่ใช่มันคือตำแหน่งคือถ้าพูดแบบนี้
อืม
มันก็ซ้ำกันทั้งนั้นแหละ
อืม
ฟุตบอล มันมีการเปลี่ยนตัวมันมีแท็ก
ก็ต้องเอาตัวที่ดีที่สุดลง
มันต้องได้ชุดที่ดีสุดแล้ว
ติกมันมีความล้าความอะไรมันมีมัน
อืมอืม
ครับ
spare กันได้มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าโอเคโอเค
วีระเทพก็ผมว่าถ้ากฤษดายังเล่นเป็นเซนเตอร์เป็นหลักแต่ว่ามากฤษดาก็เล่นเป็นกลางนะ
มีขยับ
ครับ
พอเฉลิมศักดิ์ลงมา ผมว่าวีระเทพก็คล้ายๆกฤษดาอาจจะมีโอกาสเล่นเป็นเซนเตอร์ด้วยก็ได้เพราะเท่าถามตอนซ้อมเนี่ยก็มีโอกาสที่จับไปเล่น
อืม อ่า เขาก็เคยใช้อยู่แล้วนี่เขาเคยใช้
เหมือนเขาแบ่ง2ชุดอะเขาแบ่ง2 ชุดเล่นคนละแผนแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ทางวีระเทพเนี่ยเป็นชุด2ที่มีโอกาสเล่นเป็นเซนเตอร์แล้วก็ขึ้นไปเล่นเป็นกลางได้ด้วยนะครับซึ่งเห็นด้วยพี่ธงว่ายังไงก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่าคู่แข่งเขาจะเห็นว่าเสียตัวจริงของเราเป็นอย่างนี้ถ้าคุณภาพเราดีกว่าในอาเซียนยังไงเราก็ต้องกดได้แต่ว่าสถานการณ์ที่เราจะไม่เจอแล้วเราไปเจอในสถานการณ์จริงตอนแข่งเลยคือตอนนี้เรานำเขาตลอดทางเล่นสบายมันเข้าทาง
อืมอืม เอาตัวหลักแหละ อืม เออ อืมใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่มีภาวะกดดันคือโดนเขานำอะไรเงี้ยถ้าโดนเขานำจะเป็นยังไง
อืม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 
ครับ
อันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
อยากลองดูอยากเห็น
เดี๋ยวค่อยเห็นเดี๋ยวค่อย
เพิ่มความเข้มในการเพิ่มโจทย์
อ่า
อืม